เป็นหยังกันอีกเนาะกัดกันอีกว่าเมื่อกี้นี่กัดก็เฮงจับกล่องมาทันพี่น้อง <laughs> ไปคำแกล้งตะเขาเด่นเฮงไปใส่ละมาอีกเลยเอาไปขู่กันน้อยๆอีกนะเอ้ยอยู่ด้วยกันรักกันทีลูกอย่าแกล้งกันเฮงไงมักมาแย่หมูเออดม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 เอ้ยคำดมมันได้กินอีหยังถูบ้านมื้อวานนี่เด้อล่ะมื้อนี้บ่ได้ถูเออมากันไปมากันมาอยู่นี่แหละไปแล้วน้อยๆทำไมเฮงชอบแกล้งหนูเหรอเออเดี๋ยวแกล้งอีหลาเดี๋ยวแกล้งถุงเงินฮะพี่เฮงชอบแกล้งหนูเลยน้อยๆเด้อถุงเงินน่ะเฮงมันแกล้งไหมส่วนมากถุงเงินกันไปแง่น้องเด้อืมเจ้าผู้หนาเมาเมามือนี่มันชอบแกล้งอ้วนหรือเปล่าเฮงน่ะกล้าแกล้งอ้วนเหรอเฮงอ่ะย่างพานกับเลี้ยวบางนาเขาบ่กล้ามามาว้ายมากันอยู่นี่ละเมิดมือมัดเว้นสู้น่ะอืมอืมมุดเข้าไปปุ่นเออเออเออกล้าไก่อ้วนไหมกล้าไก่พี่อ้วนไหมไปดมตูดเขาดูเอ้ยบ่กล้าเขาไก่อ้วนหรอกเฮงอย่านะนะคือมามองเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้แต่ว่าน่ะเอ้ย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 นักเลงนักเลงแม่นตาเบิ่งอ้วนเอ้ยนักเลงไงเลงคุมซอยตัวนั้นน่ะห้ามไปฉี่นะไปฉี่ดูนี่เฮงเนี่ยโอ้ยไปหมองใดยกขาใส่หมองนั้นจี๊ดจี๊ดใส่เราจะจะตีนั่นไปกบแล้วนั่นแสดงว่าไปเหี่ยวใส่หันเลยนั่นกบเพิ่งจะของโอ้ยอยากตีเลยเบิ่งเบิ่งกบทิพย์ว่ามีหยังเด้อล่ะมาเบิ่งล่ะอ๋ออ๋อเอากบเข้าไปกบกบเข้าไปลูกอืมเออของเจ้าของอันล่ะคันวางสั่นลงมาขี้ดื้อเอากบกบยังมาแล้ว <laughs> ทรายมีอยู่เต็มถังไอ้ผลคือว่าไปเหี่ยวใส่หาเหี่ยวไปทั่วเลยดื้ออ่าซองมึงเจ้าของในกระจกอ่าไปย่างนักเลงนักเลงนักกูต้องมาเมียนตาบนเขาอีกด้วยนั่นเอ้ยย่างผ่านแล้วยังมาเมียนตาอีกติอ้วนเอ้ยยังมายุ่งกับอ้วนเด้ออ้วนมาญาติเด้อเนาะเวลาเนาะไม่จัวนะอ้วนไม่จัวนะไปดูไปแล้วพี่น้องไปทางพุ่นละเออถุงเงินนอนเล่นกับน้องไม่ต้องไปไล่น้องเราไม่ต้องไปไล่เฮงจัดการมันแล้วมันมาแล้วเฮงมา ย่างย่างไปหลังบ้านแล้วก็มาไม้เขาอยู่ทางนี้แหละพี่น้องอยู่จั่งซี้ละหมดมื้อนี่คันแม่มานั่งเล่นอยู่หม้องนี้เอาแล้วเพิ่นจะมาพากันมานั่งก็หยอกกันแกล้งกันซะม่วนหลายบัดนี้ม่วนแท้ๆมาอีกแล้วมาอีกแล้วสิเฮ็ดหยังเขาอีกบัดนี้ไปหน้าบ้านเออไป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 ซะไปแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็สิไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมน้องๆจ้าไปแล้วจ้า